สวัสดีพี่น้องมื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยเก็บข้าวมืดมืดพี่น้องเอ้ยมันค่ำบ่มีผู้ซอย ได้เอาไฟรถเปิดเก็บเอา กู้ข้าวกู้ข้าวพี่น้อง ให้คนงานมาซอยสองสามคน มันอยู่ทั่วที่แล้วแหละพี่น้องบ่ได้ทันได้ยกนี่ มืดมืดอยู่หม่องละจุ่มสองจุ่ม คันสิเก็บแต่เว้นก็บ่แห้งพี่น้องก็รออยากให้มันได้ แห้งๆซะก่อน ไปอยู่ฝั่งพูนนำ ฝั่งนี้ให้คนงานเพิ่นเก็บ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ได้บ่หลาย ฝนบ่ดีปีนี้มาดีช่วงช่วงท้ายๆก็เลย ข้าวเสีย ครับ ได้ หกสิบเจ็ดสิบปุ๋ยก็ กินขวบอยู่ดอกวะ เอาไฟรถมอเตอร์ไซค์จอก เว้าผิดขอโทษเด้อพี่น้อง เอาเอาไฟรถ ส่อง ส่องกู้ข้าว ยายสำรวยนี่คันเว้าบ่ผิดนี่บ่บ่แม่นเลยเนาะ ฉายาคนเว้าผิดอีหลีตัวนี้ยายนี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยง มาเฝ้าเมิดมื้อนกอีหยังจังหลายแท้นกมันบ่เคยได้กินบ่วะ จอกใส่ถุงกระป๊อดกระแป๊ดไว้พี่น้องเอ้ย สีลงสีหน่อยเจ้าของบ่ต้องพิถีพิถันดอก มือจนว่ารถเขาแล่นเปิดไฟพี่น้อง ขณะนี้ก็สิประมาณ เกือบสิทุ่มหนึ่งแล้ววะคือนี่หกโมงกว่าๆแล้วมั้งนี่ ให้พ่อใหญ่ภูวเดช แล่นไปหา อยู่ฝั่งพูนนำฝั่งอ่างหนึ่งอีก ฝั่งพุ่นเก่าถงปุ๋ย ฝั่งนี้จักจักได้จักถงปุ๋ยดอกบ่ฮู้พี่น้อง งานเขาก็ฟ้าวจนว่า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมัดกระสอบ ข้าวก่อนกระสอบปุ๋ยข้าวก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ใหญ่สำรวยในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งอีกต่อไปคันสิเก็บคันถ่ายแต่เว้นก็มันบ่ทันได้กู้เนาะพี่น้องเนาะ มัวแต่คุ้มตากคุ้ม ไล่นกอยู่ โอเคค่ะ ขอให้ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่สำรวยสวัสดีค่ะ